ในเคสที่ว่าอาการเครื่องเปิดไม่ติดเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องตรวจสอบเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยววัดให้ดูนะครับในเคสที่อาการเปิดไม่ติดนะกด on แล้วกระแสไม่เปลี่ยนดูซิว่ามันเสียอะไรนะ อ่าก่อนอื่นเนี่ยต้องดูดู part บอร์ดก่อนนะครับว่าบอร์ดเนี่ย part บอร์ดอะไรแล้วก็ไปดาวน์โหลดวงจรมาหรือว่า board view แต่ถ้าไม่มี ไม่มี board view ได้แต่วงจรก็ยังดีนะครับอันนี้ part บอร์ด LA A เก้าเก้าสามP ก็ไปดาวน์โหลดวงจรมาก่อนอาจจะไม่ค่อยตรงนะแต่พอดูเป็น guideline ได้นะครับสิ่งที่เราต้องวัดอย่างแรกเลยคือ on off ขา on off ของ E C นะครับว่าไฟไฟที่สวิตช์เนี่ยของ E C เนี่ยมันมีไฟหรือเปล่าแบบนี้นะครับมันก็จะวัดได้ประมาณ สามจุดสาม โวลต์ ถ้าวัดแล้วมีแรงดันอ่ะเราต้องกดปุ่มเปิดดูซิว่าแรงดันมันตกเหลือศูนย์โวลต์หรือเปล่าแบบนี้นะครับถ้ามันตกเหลือศูนย์โวลต์กด on แล้วตกแสดงว่าโอเคสวิตช์มันทำงานได้ปกติมันสั่ง on มาที่ E C แล้วแบบนี้นะครับกดแล้วก็ตกเหลือศูนย์โวลต์ ปล่อยก็ มาเป็นสามโวลต์โดยประมาณนะครับแปลว่า ไฟ on off สวิตช์เนี่ยมันโอเคแล้วแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรนะต่อไปก็ ไปเช็คขาอื่นที่สำคัญนะก็คือเซนเซอร์ก็คือเซนเซอร์บานพับเนี่ยต้องไปเช็คก่อนมันต้องมีนะ ไล่ขาที่ชื่อว่า แอล ไอ ดี นะครับเซนเซอร์บานพับก็จะวัดได้ประมาณ สามจุดสาม โวลต์โดยประมาณ ถ้าเซนเซอร์บานพับมีไฟ ไฟสวิตช์มีไฟกด on แล้วตกโอเค อ่าเบื้องต้นอ่ะมันโอเคแล้วแหละไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อ่า อย่างอื่นก็ไปไล่ขาพวก E C reset แบบนี้ครับ เออมันต้องมีไฟนะ E C R S T หรือ E C reset ต้องมีไฟ ส่วนอ่าบางรุ่นเนี่ยที่มีขา adapter I D หรือขา ไอ ดี ของ adapter ที่ส่งมาที่ E C เนี่ยก็ควรจะวัดก็ได้ประมาณสามโวลต์สี่โวลต์ก็ ก็ให้มีแรงดันขึ้นมาแล้วกันนะครับว่าขา ไอ ดี เนี่ยมีไฟก่อนโอเคอันนี้วัดได้ประมาณ สี่จุดสาม โวลต์ก็ก็โอเคครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็วัดให้ครบ E C reset ถูกไหม อ่าขา on off ขา A C in อันนี้เป็นเซนเซอร์ที่มาจากแบตนะครับก็คือเป็นไฟที่มาจาก วงจรชาร์จว่ามันปกติก็ต้องวัดขาที่ชื่อ A C in ก็ต้องมีแรงดันไฟก่อนนะครับ สามจุดสาม โวลต์โดยประมาณ ถ้ามีครบขนาดนี้มันต้อง on ได้แล้วแหละ ไม่งั้นก็ที่เหลือก็ต้องไปวัดขา ขาแปดของ BIOS เนี่ยมันต้องมีไฟครับก็ไปวัดแรงดันไฟที่ขาแปดก็ได้ประมาณถ้าได้สามโวลต์นะ ถ้ามีไฟแล้วก็ลองแฟลชดูครับอ่าในเคสเนี่ยผมตัดไปแล้วกันผมผมแฟลชดูละมัน มันยังเปิดไม่ติด อ่าถ้าเคสเนี่ย ถ้าไฟขาแปด BIOS หรือขาอื่นของ BIOS มีไฟเนี่ยโอเคมันมันทำงานโอเคแล้วแหละมันก็เหลือแต่ว่า ต้องเอา E C มาเปลี่ยน ก็เปลี่ยน E C เลยครับถ้า detect ไม่เจอก็เปลี่ยนตัวใหม่เอาไป detect ใน Debug ZIP หนึ่งสองแปด นะครับ เป็น ตัวอ่าน อี ซี เลยผมใช้ตัวนี้เพราะว่ามันจะได้ detect ว่า อี ซี เจอไม่เจอ ตัวเดิมมันตัวเดิมมัน detect ไม่เจอเลยครับ ก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยเหมือนกับมันมีปัญหาที่ตัวขา อี ซี บางขาแบบนี้ครับ มันอาจจะรวมด้วยอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าตัวมันอาจจะเสียก็ได้นะเม็ดมันอาจจะมีปัญหา ก็เลือก select motherboard นะครับ เลือก อี เอ็น อี ก่อน แล้วก็เลือก debug zip หนึ่งสองแปด นะครับ เลือก zip หนึ่งสองแปด แล้วก็กดโอเคไปเลย มันจะเขียนให้เลยครับ อันนี้มันเป็นอ่าคล้ายๆกับ debug zip หรือคล้ายๆกับแก๊งเขียนนั่นแหละครับ เอา อี ซี มาวางล็อกขาไว้แล้วก็ เลือก motherboard ให้ตรง เลือกชิปเป็น อี เอ็น อี แล้วก็กดคำว่า read ไอ ดี จากนั้นก็มา open file ที่จะแฟลชเข้านะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมาจากเว็บ benefit dot vn หรือที่ไหนก็ได้ครับ ที่เรามีหรือว่าดูดออกมาจากบอร์ดที่ดีก็ได้แล้วแต่ แต่อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วกัน ก็โหลดไฟล์มาแล้วกดเขียนเลยครับ หลังจากที่กดเขียนนะก็รอมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็ ถ้ามันเขียนผ่านก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือว่ามัน detect เจอมันก็โอเคแล้วแหละแปลว่าเม็ดเนี้ยโอเค ตัว debug zip นะมันก็ดี เพราะว่ามัน detect ก่อนเนี่ย ว่าเม็ดเนี้ยมันเจอหรือเปล่า ถ้า detect แล้วไม่เจอหรือไม่ดีเนี่ย ก็ไม่ต้องเขียนเข้าไปครับ เพราะเม็ดมันใช้ไม่ได้ ดีกว่าเราวางลงไปแล้วมานั่ง เขียนข้อมูลอีกที มันก็กลายเป็นว่าเสียเวลาเพราะวางชิปไปแล้วแบบนี้ครับ อันนี้มัน detect เม็ดเลยว่าดีไม่ดีเงี้ย พอเขียนเสร็จก็เปิดเปิดออกมาแล้วก็เอามาวางไว้ที่บอร์ดเลยครับ แล้วก็มา test ในเคสเนี้ยผมก็แค่เปลี่ยน อี ซี ตัวใหม่แล้วก็แฟลช ด้วย debug zip หนึ่งสองแปด แล้วก็ไปวางคืนที่บอร์ดนะครับ แล้วก็ test โอเค มัน on ได้ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าก็ไม่ได้ดูนะครับเพราะจอลูกค้ามันแตกอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะว่ามันมันเปิดไม่ติดเนาะก็ไม่ได้เห็น อันนี้เราแจ้งลูกค้าอีกทีว่าเออจอมันแตกแล้วก็มันเปิดไม่ติด แต่ตอนนี้คือเอ่อเปิดติดมีภาพเรียบร้อยนะครับ ก็คือ อ่าวัดไฟทุกอย่างสมบูรณ์แล้ว ก็ flash BIOS ดูแล้วมันก็จะมีปัญหาที่ตัว อี ซี แหละ ถ้าถ้าเป็น อี ซี ที่ต้องแฟลชนะก็เอามาแฟลชก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดติดมีภาพตามปกติ อันนี้คือขั้นตอนการตรวจซ่อมโดยทั่วไป